ในรัชสมัยเซิ่งกง โอรสสวรรค์ปกครองเสินตู คนจากทั่วทุกแดน เข้าราชสำนักในยุคที่รุ่งเรืองมักจะมีคลื่นใต้น้ำ โชคดีที่มีศาลต้าหลีควบคุมคุกใต้ล่า แยกแยะถูกผิด ทว่า สามปีก่อน ตุลาการศาลต้าหลีถูกลอบสังหารเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นศาลต้าหลีก็ตกต่ำ สถานการณ์ยิ่งวุ่นวาย บัดนี้เสินตูมีเรื่องแมวปีศาจฆ่าคน เป็นที่โจษจัน
ยังไม่ยอมให้จับอีกเหรอ
ศาลต้าหลี่เหรอ
ทำไม กลัวหรือไง
ฮะ
คนที่เจ้าลักพาตัวล่ะ
เฮ้ย นี่เจ้าจะไปไหน
อุ๊ยเออเขาไม่ใช่คนเลวนะเขาเขาไม่ใช่คนเลวนะ
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนเลว เจ้าต้องเป็นพยาน
อืม คดีปิดแล้ว ส่วนเจ้าเห็นเหตุการณ์
อ๋อ
ฮะ โอ้โห
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เออ เออ
นั่นลูกสาวท่านนี่
ลูกสาวอะไร ก็แค่โจรที่ข้าเอาไปล่อเหยื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าขยับ
เฮ้ย
กระจอก
เฮ้ย ท่านวางมีดลงนะ
อยากเป็นพระเอกเหรอ งั้นเจ้าก็ตายก่อนเลย
เฮ้ย ท่านวางมีดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
จะเฮ้ยไอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ยทำไมข้าล้มได้เนี่ย
เจ้าแมวป่า โอ้ย
เจ้าพวกชั่ว จะเฮ้ยโอ้ย โอ้ย
ฮะ
นี่ นี่
หยุดนะ
เฮ้ยเสียงอะไรน่ากลัวมากเลยเฮ้ย
ข้าไม่รู้ไม่อยากรู้ด้วยอย่าถามข้า
ก็แมวป่าไง
แมวป่าเหรอ
เออ
เข้าไปเองเลย
แมวป่าเจ้าอยู่ไหน แมวป่าแมวป่า เอ๊ะ นี่นี่แมวป่า แมวป่า ข้าเองแมวป่า แมวป่า อย่ากลัวอย่ากลัว ข้าเอง
อยู่เฮ้ย
อะไร
แมวป่า ข้าเองเจ้าแมวป่า
แมวป่าทำไมดุจังอะ
ก็มันถูกโจรวางยาไง ไม่ต้องกลัวแมวป่า
สหาย
ฮะ
มานี่มานี่
ทำไม
ยาย แมวจริงไหมเนี่ย
มือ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 
โอ้ โอ้ขอโทษนะ พอรู้ผลคดีจะรีบปล่อยเจ้าไป
นี่เขาจะกลับขาวเป็นดำเหรอ
เขาจนปัญญาทำได้แค่นี้
ไหนท่านทำไมต้องขังข้าด้วย
เออสหายเจ้าเป็นคนดีไหม
เออข้าเป็นคนดี
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะเป็นคนดีก็ถูกแล้วแค่เจ้าเป็นคนดีจะเกี่ยวข้องไหมก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้ถูกต้องไหม เจ้าวางใจศาลต้าหลี่ไม่ใส่ร้ายคนดีแน่และไม่ปล่อยคนชั่วลอยนวลนะ เฮ้ยเฮ้ยสุดเป้าเฮ้ยเฮ้ยไปเถอะไปไป
เฮ้ย
มีเหตุผลขังก็ขังเถอะ
เออซุนเป้าระวังนะ
อ๋อ คือว่า ล่วงเกินแล้วนะ
อ๋อ
เจ้ย ข้าไม่เคยเห็นแมวดุแบบนี้ มันร้องแล้วจะทำยังไง
เออ อ๋อนายท่าน
อ๋อ
อย่างนั้นท่านขังข้าไว้ด้วยกันข้าจะอยู่กับแมวป่าได้ไหม แมวป่า อย่ากัดคนนะ เจ้าถูกวางยาแล้วอย่ากลัวอย่ากลัว อย่ากลัว ข้าเอง แมวป่า พวกเราเคยจุดพลุด้วยกันนะจำได้ไหมฮะ เออ เอาละเอาละ กัดข้าก็ได้อย่ากลัวแมวป่าอย่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่คือนี่ ท่าน
ฟื้นแล้วเหรอ
ท่านเป็นใคร
ข้าเป็นคนศาลต้าหลี่ แต่ออกมาช้าไปหน่อย เจ้าเลยไม่เคยเจอข้า
ศาลต้าลี่ อ๋อ นึกออกแล้วก่อนหน้านี้ ก็อยู่ศาลต้าหลี่ใช่ไหม พวกเขาเหมือนจะขังข้าไว้จริงสิ ข้ามาอยู่นี้ได้ไง แมวป่าล่ะ เฮ้ยเจ้าแมวป่าล่ะ
อย่าตะโกน เจ้าหมายถึงแมวนั่นเหรอ
อ๋อ
ข้าปล่อยแมวนั่นหนีไปแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่วันนี้ คดีเจ้า ข้ารับช่วงต่อ ในที่สุดก็ถึงตาข้าออกโรง บอกเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอว่าข้าปล่อยหนีไปแล้ว
ปล่อยหนีไปแล้วเหรอ
แค่แมวตัวเดียว ขังมันไว้ทำไม
ไม่นั่นไม่ใช่แมวธรรมดานะ มันเขียนหนังสือเป็นจุดพลุก็เป็นแถมช่วยข้าจับคนร้ายด้วยและมันถูกวางยาสลบและบาดเจ็บอีกถ้าเกิดเรื่องจะทำยังไงอะ บอกจะปล่อยก็ปล่อยเลยเหรอ
ไม่คิดว่าจะมีคนใส่ใจแมวขนาดนี้ จะเรื่องแมวหรือว่าเรื่องอื่น จบแค่นี้ละ
ฮะ
เรื่องนี้จบแล้วไปเถอะ
ฮะ ฮะ
หืม
สาวน้อยนั่นล่ะ
เออ
สาวน้อยที่โรงเตี๊ยมคนนั้น
เออ
นี่ นางไม่ได้ตั้งใจนะนางถูกบังคับถึงได้ขโมยของคนอื่นท่านอย่าอย่าอย่าได้เออลงโทษนางเลย
นางน่าจะถูกศาลต้าหลี่ส่งเข้าโรงคานจี้ฉือแล้ว
อ๋อ แล้วครอบครัวนางล่ะ
นี่ต้อง ดูว่ามีคนมาตามหานางไหม นี่ไม่ใช่ขอบเขตอำนาจของศาล
อ๋อ งั้นนางก็น่าสงสารมากนะ เอ้ยถ้าไม่มีใครมาต่อไปนางจะอยู่ยังไง
ช้าก่อน
อ๋อ
เจ้าช่วยไขคดีมีความชอบ ข้าช่วยได้หนึ่งเรื่อง ศาลต้าหลี่ ไม่เคยติดหนี้ใคร
ใต้เท้างั้นช่วยนางตามหาครอบครัวเถอะอืม เออ
งั้นข้าเลี้ยงข้าวเจ้าแล้วกัน
ฮะ
ไป
ขอรับ ให้ตายเถอะลานบ้านนี่รกจริง
นี่คือเรือนนอกของศาลต้าหลี่ไม่มีคนอยู่นานแล้ว
ๆอ๋อ
นี่
ฮะ
ไปทางนี้
อ๋อ ใต้เท้า ข้ามาได้ยังไงข้าจำได้แค่ว่าข้าสลึมสลือเจ้าแมวป่านั่นลากข้ามาเหรอ
แมวนั่นถูกพ่อค้ามนุษย์วางยาสลบแล้วกัดเจ้าด้วย
อ๋อ อ๋อ
จากนั้นยาก็เข้าตามเลือด ดังนั้นสิ่งที่เจ้าเห็นเป็นภาพหลอน
อ๋อ อ๋อภาพหลอนเหรอ ใช่ ภาพหลอน
อืม
อ๋อ
เชิญจ้านายท่าน
โอ้โห
เชิญจ้
จ้า
ซาลาเปา
า
เชิญจ้า
จ้า
จ้ะ
ซาลาเปา
ให้ดูของกันหน่อยได้น
ไปเลย
ไอ้ข้าพกเงิน
ะ
เอ้ยเก่งกาจ
มาเยอะ
เดี๋ยวเขาลดให้พิเศษ
เหลือเกิน
เชิญเลยเชิญเลย
เลย
ทำให้คนคิดถึง
เสนอ
นั่น
จริง
ข้ามา
มาไม่ทันไง
ของสดๆทั้ง
ฮะ
เก็บร้านกันหมดแล้วเนี่ย
นั้น
ใต้เท้า
ร้านนี้ดีกว่าไหม
ท่านไม่ใช่ชาวเซิน
เอางั้นข้าเอาอันนี้
โอ้ยลดหน่อยสิ
ตูเหรอ
เหมือนร้านนี้จะสดกว่า
ๆอ๋อ
แค่
นะ
ทำงานต่างถิ่น
นี้จะไปพออะไรอะ
เรา
ช่วงหนึ่ง
ฮะ
ถ้าอยากได้อะไร
เพิ่งกลับมา
แถมด้วยไหม
บ้างข้าพาไปดู
เจ้ามาทำอะไร
ไอ้แถมหน่อยนะ
ค้าขายเหรอ
โอ้ยข้าลดให้สุดๆแล้ว
เออไม่ใช่อ่ะ ข้ามาหาคนพี่ชายน่ะพี่ข้าอยู่เซินตู
โอ้ยข้าไม่เอาหรอก
เจ้านี่น่าสนใจจริงๆ
ไม่เอาอะไม่เอา ข้าไปแล้วนะ
ข้าบอกติดหนี้น้ำใจ เจ้าไม่ให้ข้าหาพี่ แต่กลับช่วยเด็กสาวแปลกหน้าตามหาครอบครัว
ข้าเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมจะคิดไม่ได้นายยังเด็กมากครอบครัวไม่รู้ว่านางอยู่ไหน
โอ้ยหนาวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าผ่านไปหลายปีหน้าตาคงเปลี่ยนไปป่านนั้นเกรงว่าครอบครัวจะจำนางไม่ได้
ไม่มีใครมาช่วยข้าเลย โอ้ย
ก็ได้ ข้ารับปากเจ้า ว่าจะช่วยนางหาครอบครัว
จริงเหรอใต้เท้า
คำพูดลูกผู้ชาย
ฮะ
ทางนี้ก่อนจ้าทางนี้ก่อน
ข้าขอดูอันนี้หน่อยสิ
ลูกชุบจ้ะลูกชุบ
ไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาดูก่อน
อันนี้สวยจังเลย
แวะก่อนได้นะจ๊ะ
ได้นะจ๊ะ
จะเหมาะกับข้าไหม
ผ้าไหมงามๆเลยจ้า
เจ้าว่าไง
อันนี้เลยนายท่านขอรับ
แต่ข้า
ขายไม่ออก
อ้าวท่านทั้ง
ชอบสีนี้มากกว่า
เลย
สองมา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 เชิญทางนี้เลย <laughs> เอ่อ ไม่ทราบว่ารับอะไรดีขอรับ
ข้าวอบหม้อดินหมูผัดโจ๊กหยางหวา
โอ้ ท่านเป็นแขกประจำเหรอดูไม่คุ้นหน้าเลยนะ <laughs>
ไม่ได้มาหลายวันแล้วก็เลยตั้งใจมาชิม เกี๊ยวยี่สิบสี่ชนิดนั่นสองชาม
โอ้ท่านกินเก่งจริงๆร้านตรงข้ามยังอุดหนุน
เร็วเข้าเธอหิวจะแย่แล้ว
เขาได้เลยรอสักครู่นะ
พอหาพี่ชายเจอแล้ว คิดจะทำอะไร
ข้าก็ไม่รู้ค่อยว่ากัน ข้ามีเขาเป็นญาติคนเดียวไม่ได้เจอมานาน
หืม
พี่ชายข้า ออกจากบ้านเมื่อหลายปีก่อน พ่อแม่ข้าก็เสียไปตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กข้าโตมากับการขอข้าว ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอเขาอีก ใครจะคิด ว่าจะได้จดหมายจากเขา ข้าถึงได้มาหาที่เสินตูนี้ เจ้าเขียนเป็นด้วยเหรอแต่ข้าอ่านไม่ออกนี่
เจ้าไม่รู้หนังสือนี่
โถ่เอ้ยมีคนอ่าน ให้ข้า ใต้เท้ารู้ได้ไงว่า ข้าไม่รู้หนังสือ
ข้า เดาเน่ะ เออ เออ เจ้าคิดว่าเสินตูดีไหม
ดีสิจะไม่ดีได้ยังไงอะอย่างเช่นท่านดูอันนี้เออเออคือคือว่า
เออ
เออ เออก็คือไม่รู้จะพูดยังไงอะก็คือดีนอกจากตาลายนิดหน่อยเอิมคนเยอะเกินไปไม่มีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่น
สิ่งมีชีวิตอย่างอื่น
อ๋อเออวัวแพะหมูไก่เออสุนัขแมวป่า เออ พอพูดถึงแมวป่านั่น ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แมวตัวนั้นกัดเหรอ
มันไม่ได้ตั้งใจ
เจ้ารู้ได้ยังไง
ข้าเล่นกับแมวป่ามาตั้งแต่เด็กข้ารู้ว่าแมวป่าตัวนั้น ไม่กัดคนตามอำเภอใจหรอก แมวป่านั้นศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ถ้าเลี้ยงได้จะดีแค่ไหนนะอุ๊ย
ยังอยากจะเลี้ยงแมวตัวนั้นอีก
เอาเจ้าแมวป่านั่นเข้าใจมนุษย์มากเลยนะแค่ดูก็รู้แล้วว่าเล่นกับแมวตัวอื่นไม่ได้ถ้ามันเล่นกับตัวเองมันจะเหงาแค่ไหนถ้ามีคนดูแลมันมีคนเล่นเป็นเพื่อนก็ไม่เหงาแล้ว จริงสิใต้เท้าข้ายังไม่รู้ ชื่อจริงของท่านเลย
ไม่ต้องเกรงใจขนาดนี้ ข้าชื่อหลีปิง
ท่านปิง
เอ่อ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> อานี่ <laughs> เดี๋ยวข้ายกเกี๊ยวมาให้
ได้เลย
ขอบคุณนะ เอ๋ประกาศนี้คืออะไรเหรอ
นั่นคือประกาศจับ เจ้าถูกจับแล้ว
ฮะ ทำไมล่ะ ข้าหมดเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะถูกใช้ให้เป็นแพะแทน
เป็นแพะเหรอ
ในประกาศบอกว่ามีคดีแมวปีศาจฆ่าคนในเสินตู และบังเอิญเจ้า ปรากฏตัวพร้อมกับแมวตัวนั้นและเป็นเหตุให้คนปัดความผิด
ไม่สิข้าไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีไม่เกี่ยวกับข้าสักหน่อยอีกอย่าง เจ้าแมวป่าจะเป็นแมวปีศาจได้ยังไง
ข้ารู้อยู่แล้ว เจ้ากับแมวตัวนั้น ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ แต่ประกาศถูกแจกไปแล้ว แผนตอนนี้คือ หลบนอกเสินตูสักสองวัน
ออกออกออกจากเสินตู
ใช่
ทำไมล่ะ ข้าไม่ได้ฆ่าคนไม่เกี่ยวกับข้า ถ้าหากข้าไปจริงๆจะไม่เป็นนักโทษจริงๆเหรอ ท่านปิง ท่านบอกว่ารับช่วงต่อแล้วไม่ใช่เหรอทำไม่ได้จริงๆพาข้ากลับศาลต้าหลี่คุยกันให้ชัดเจน
ข้าเหรอ
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้
ท่านก็ไม่เชื่อเหรอ ท่านอยู่ข้างพวกเขาอะ
ข้า ไม่ใช่อยู่แล้ว แค่ตอนนี้ไม่สะดวก ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก็ต้องรีบสืบคดีนี้โดยเร็วที่สุด
งั้นข้าก็ไม่ไปแล้วจะสืบก็สืบด้วยกันมาสาวน้อย ศาลต้าหลี่ เป็นที่แยกแยะถูกผิดใส่ร้ายใครไม่ได้อีกอย่างท่านรับปากข้าว่าจะหาบ้านให้นาง
จะไม่ไปจากเสินตูเหรอ
อืม
ก็ได้ งั้นส่งนางกลับบ้านก่อน แล้วค่อยเริ่มสืบคดี หืม ยืดตัวตรงๆเดินให้มันผ่าเผย
ฮะ เอ่อท่านปิงไหนว่าอย่าทำตัวเด่นถ้าไม่เป็นไรแต่หน้าข้าอยู่บนกำแพงถ้าถูกจับได้จะทำยังไง
พวกเขาจำเจ้าไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
เพราะเจ้าใส่ชุดนี้ไง
หืม
คนทั่วไปจำหน้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้หรอก เวลาที่เจอพวกเขาจะหลบตาทั้งนั้นนี่ ไม่เชื่อก็ดู
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
เพราะเจ้าเป็นตัวแทนกฎหมาย จับกุมและลงโทษ
อ๋อ เออใช่ท่านปิงท่านรู้ได้ไงว่าบ้านเสี่ยวหวนอยู่ไหน
เสี่ยวหวน
หืม
ขอพี่ดูป๋องแปงหน่อย
ท่านพ่อให้ข้ามาท่านระวังหน่อยนะ
ได้ ป๋องแปงทั่วไปทำจากหนังวัวหนังแพะ แต่อันนี้หนังม้า
หนังม้า
จะหาหนังม้าจากไหนมาทำได้ ก็น่าจะอยู่ใกล้ร้านรถม้า
อืม
ถึงสีของมันจะเริ่มหลุดลอก แต่ก็ดูออกว่าไม่ใช่หมึกธรรมดา เป็นสีน้ำมันที่คณะละครใช้ทาหน้า ในเสินตู ที่ที่ทำป๋องแปงมีร้านรถม้าและคณะละครอยู่ใกล้ๆก็มีที่เดียวตรอกซิลลี่
ตรอกซิลลี่
อ๋อ
ที่เหลือก็ดูว่าเสี่ยวหวนจำอะไรได้บ้างมีเพื่อนบ้านที่คุ้นเคยไหม
พี่ชายเก่งจริงๆ
ท่านปิงเป็นคนช่างสังเกตเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นแล้วก็ฉลาดมากเลย
ก็แค่ทำตัวให้สมกับที่สวมชุดนี้นะ
<laughs>
ไปกันเถอะ
ได้
ข้าคุ้นแถวนี้มาก ข้าจำที่นี่ได้
ร้านรถม้าตระกูลจาง